สวัสดีครับ ผมหรั่งพระนครนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนังวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ นะครับ ก่อนหนังเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนั้นคุณพุทธเนี่ยผู้กำกับเนี่ยให้เกียรติผมมากเลยนะครับ มีโอกาสโทรคุยกับผม และบอกว่าเนี่ยจะมีหนังเรื่องนี้เกิดขึ้น อยากจะชวนพี่หรั่งเนี่ยมาเหมือนกับ เอ่อ มาแจมแจมหน่อยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ไม่กล้านะครับ ผมก็เลยปฏิเสธไป เสร็จแล้วคุณพุทธก็ยัง เห็นผมทำคอนเทนต์ก็บอกว่าพี่หรั่งมาไหม ในการที่เราถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยพี่หรั่งสามารถมาทำคอนเทนต์กับศิลปินดาราทั้งหมดได้หมดเลย ในช่วงที่เราถ่ายทำหนังเรื่องนี้ ตอนนั้นผมก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ก็เลยปฏิเสธคุณพุทธไปนะครับ ก็ยอมรับว่าเขาค่อนข้างให้เกียรติผมนะครับ และเวลาเนี่ยผ่านไป ผ่านไปจนหนังเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคุณพุทธก็มีโอกาสได้ติดต่อผมมาอีกทีนะครับ โทรหาผมส่วนตัวเลยนะครับ โทรมาพูดคุยโดยการที่ให้เกียรติผมมากเลยนะ แล้วบอกว่าพี่หรั่ง เคหนังเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากจะ เชิญพี่หรั่งเนี่ยมาในงานเปิดตัวไหมได้ไหมวันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาเนี่ยนะครับ ผมก็บอกว่ายินดีเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปครับ แต่ว่าก็ขอบงขอบัตรจากเพื่อนๆหน่อยได้ไหมให้เพื่อนๆผมได้ไปด้วยอะไรเงี้ย แกก็น่ารักนะครับ ให้ผมมาก ให้ผมมาหลายใบเลยนะครับ เสร็จแล้วผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ทางทางทีมงานที่ แกไปไปบอกกล่าวเนี่ยให้โทรมาจ้างงานผมเนี่ยช่วยรีวิวหนังเลยนะฮะ รีวิวหนังวัยหนุ่ม ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ได้ เพราะว่า มันมีสื่อสังคมอีกเยอะแยะเลยนะฮะ ที่โด่งดังแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะเนี่ยก็ได้ ทางบริษัทนี้ก็บอกว่าเนี่ยคุณพุทธเนี่ยกำกับมาเลยว่าอยากจะให้พี่หรั่งเนี่ยเป็นคนรีวิวด้วยอ่ะผมก็มีส่วนร่วมในการช่วยการรีวิวนะฮะ แต่ก่อนจะรีวิวผมก็เลยบอกว่าถ้าผมจะรีวิวหนังเรื่องนี้ผมขอดูก่อน ผมอยากจะรู้เรื่องราวข้างในก่อนว่ามันเป็นอย่างไร คุณพุทธก็จัดเตรียมนะให้ผมเนี่ย กับ แอล โอ รถแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆกับแฟน L แล้วก็กลุ่มของคุณพุทธสามสี่คนเนี่ยไปนั่งดูหนังก่อนเลยนะก่อนจะถึงรอบเปิดตัวด้วยซ้ำไปนะฮะผมก็นั่งดูหนังเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยในความรู้สึกของผมตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันสะท้อนสังคมนี่มันไม่ใช่ หนังที่ เราอาจจะเข้าใจผิดขายความรุนแรงสนุกสนานอะไรเงี้ยมันเป็นหนังที่กำลังเขียนขึ้นมาจากชีวิตของใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่มันค่อนข้างจะสะท้อนได้ดีนะครับว่าคนในเรือนจำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากความผิดพลาดและเข้าไปถูกกดขี่ข่มเหงบีบคั้นด้วยวัฒนธรรมของคนคุกจึงทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นปีศาจร้าย เรียนรู้ในการต่อสู้หรือใช้ความรุนแรงเพื่อความอยู่รอดนะครับและก็สะท้อนอีกว่ามันมีมุมหลายๆมุมของบุคคลที่ถูกจับเข้าไป และถูกกระทำถูกย่ำยีถูกบีบบังคับทุกรูปแบบจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเสียชีวิตในคุกหรือบางคนเนี่ยพอพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ย เขาอาจจะมีจิตใจที่ไม่ปกติไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้หรือเสียสติไปก็มีอีกเยอะด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยู่ในโรคเรือนจำมาค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ และเรือนจำสถานเป็นหนุ่มกลางในยุคของผมอยู่เนี่ยโหดร้ายและป่าเถื่อนมากกว่าในหนังเนี่ยหลายสิบเท่านะครับแต่วันนี้หนังเนี่ยมันทำได้แค่นี้ก็สะท้อนออกมาเพียงเท่านี้เพื่อจะให้คนมากมายได้เห็นว่าให้คนในคุกเนี่ย คนที่ทำผิดต่อสังคมและถูกจับเข้าไปในคุกเนี่ยเขารับโทษนะครับ อันนี้คือโทษทางสังคมคุกที่เขาต้องรับนะครับไม่ใช่โทษที่ศาลตัดสินห้าปีสิบปีต้องเข้าไปติดแต่มันเป็นโทษในแต่ละวันที่เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากความลำบากหรือว่านรกบนดินกับนักโทษ คนคุกด้วยกันนะครับในการดำรงชีวิตประจำวันที่เขาจะต้องกินอยู่อย่างลำบากอยู่อย่างโหดร้าย และก็ถูกบีบบังคับหรือภาษาผมเรียกว่าข่มขืนใจในทุกรูปแบบนะครับอันนี้เป็นหนังที่สะท้อนสังคมได้ดีนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยคุณพุทธเนี่ยก็ยังชวนผมอีกนะครับ ให้มีกลุ่มศิลปิน ดารานักร้องแล้วก็ นักแสดงทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เรือนจำสถานวัยหนุ่มอยุธยานะครับไปทำกิจกรรมเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็เรียกว่ายกทีมนักแสดงไปพบปะกับนักโทษทุกคนนะครับ คุณพุทธก็เลย request อีกว่าต้องเป็นพี่หลังเท่านั้นนะอยากให้พี่หลังเข้าไปร่วมด้วยเป็นเป็นวิทยากรผมก็ชวนแอลชวนพี่เอิญไปด้วยนะครับแล้ววันนั้นผมก็มีโอกาสสัมภาษณ์ดาราทุกคนเลยนะครับ ลงในช่องของผมเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าเขายากในการเล่นหนังเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันฉีกบทบาทของเขานะแต่ทุกคนเนี่ยก็รู้สึกอยากเล่นและเต็มใจแต่สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดเลยทุกคนเวลาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเขาเกิดความหวาดกลัวจริงๆเพราะเขาไม่เคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่เคยเข้าไปวิทยากรไม่เคยเดินผ่านเรือนจำเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าไปในเรือนจำจริงๆและไปเห็นนักโทษจริงๆเขาได้จับมือได้พูดคุยได้สัมผัสและเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วกลุ่มคนเหล่านี้นะครับในมองอีกมุมหนึ่งโอเคทำผิดต่อสังคมก็ควรกลับเข้าไปโดนรับโทษถูกไหมฮะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเขาเป็นบุคคลที่น่าสงสารเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเขารับโทษ เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเขาพ้นโทษออกมาเนี่ย มันเหมือนเขายังรับโทษไม่จบหมายความว่ามันมีตราบาปติดตัวเขามันมีประวัติติดตัวเขามันทำให้เขาเนี่ยรับโทษ ทางกฎหมายไปแล้วเนี่ยติดคุกไปแล้วห้าปีสิบปีก็แล้วแต่ละพอพ้นโทษออกมาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพสุจริตได้ด้วยหน่วยงานบริษัทบางหน่วยงานไม่ยินดีหรือไม่ต้อนรับเขามันก็ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างเกิดข้อจำกัดในการใช้ชีวิตในโลกภายนอกมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้กลุ่มพี่ๆศิลปินดาราทั้งหลายเนี่ยก็ได้เข้าใจในมุมลึกๆของนักโทษแล้วและหนังเรื่องนี้ผมบอกไว้เลยว่าเป็นหนังที่สะท้อนสังคมและผมก็ขอบคุณคุณพุทธมากเลยนะครับที่ให้เกียรติผมให้เกียรติแอลให้เกียรติพี่เอิญให้เกียรติพวกเราทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการนั่งกินข้าวด้วยกันในการได้ไปดูหนังก่อน เอ่อให้เกียรติเราได้มีโอกาสไปรอบสื่อไปถ่ายคอนเทนต์ไปทำทุกๆอย่างนะครับก็ขอให้หนังเรื่องนี้นะฮะ จะประสบความสำเร็จและขอมีภาคสองภาคสามภาคสี่ต่อไปที่มันจะสะท้อนสังคมยุคสมัยนี้นะครับต้องขอบคุณหนังเรื่องนี้นะครับและขอบคุณชาวโซเชียลหรือ เอฟ ซี ทุกคนนะที่เปิดโอกาสให้อดีตนักโทษทั้งหลายเนี่ยได้ได้ออกมาออกสื่อออกมาใช้โซเชียล present ตัวเองคนไหนดีก็ว่ากันไปตามนั้นคนไหนที่ใช้สื่อผิดและไปในทางที่ไม่ดีก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแยกแยะ เป็นคนๆไปนะครับมันจะมีอดีตโทษอีกมากมายนะครับที่เขาต้องการพื้นที่ในสังคมเพื่อเขาจะสามารถมายืนหยัดอยู่ได้ไม่ต้องกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกวันนี้ผมหรั่งพระนครนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ช่องผมให้โอกาสผมให้โอกาสพี่เอิญให้โอกาสแอลให้โอกาสอดีตโทษหลายๆคนเนี่ยได้มีตัวตนอยู่ในสังคมขอบคุณผู้กำกับพุทธนะครับที่ให้เกียรติพวกเราอย่างมากมายทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีช่องทางหรือว่ามีโอกาสที่ดีกว่าโอ้เยอะแยะมากมายแต่กลับเห็นคุณค่าของพวกเราทุกคนนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ